ยังอยู่ในบทที่1นะครับจริยธรรมและบรรทัดฐานทางจริยธรรมนะครับหน่วยที่3นะครับจริยธรรมทางเทคโนโลยีนะครับคราวนี้เรามาพูดกันต่อในเรื่องของสิทธิดิจิทัลนะครับอันนี้ก็อาจจะเนื้อหาจะยาวเยอะนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับค่อยๆคุยกันไปนะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับสิทธิดิจิทัลของ EFF บ้างนะครับว่า EFF เนี่ยสนใจในประเด็นไหนบ้างนะครับเขาจำแนกรายละเอียดไว้ในเว็บไซต์ Official ของ EFF เลยนะครับFree Speech นะครับอันดับแรกคือ Free Speech นะครับ Free Speech คืออะไร Free Speech ก็คือการที่เราสามารถที่จะพูดหรือว่าแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระนะครับในเทคโนโลยีใหม่เนี่ยเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้การพูดเนี่ยนะครับมีอุปสรรคน้อยที่สุดแล้วก็ไร้พรมแดนนะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพิ่มความสามารถของเราเป็นอย่างมากในการแสดงออกเนี่ยนะครับแล้วก็ความสามารถของเราในการเข้าถึงการจัดเก็บแล้วก็แบ่งปันข้อมูลซึ่งทุกคนเนี่ยควรที่จะสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ได้นะครับบุคคลทั่วโลกเนี่ยควรจะสามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการเผยแพร่ความคิดของตนเองนะครับวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีอำนาจรวบรวมแล้วก็รายงานข่าวสร้างปรับเปลี่ยนแล้วก็แบ่งปันผลงานที่สร้างสรรค์ได้นะครับนอกจากนี้กลุ่มผู้ที่เปราะบางเนี่ยนะครับควรที่จะสามารถที่จะพบปะสื่อสารแล้วก็เติบโตได้อย่างปลอดภัยนะครับเสียงของกลุ่มเปราะบางเนี่ยควรได้รับการได้ยินโดยไม่ถูกผู้มีอำนาจเนี่ยปิดปากนะครับความสามารถในการแลกเปลี่ยนความคิดอย่างอิสระยังเป็นประโยชน์นะฮะต่ออะไรครับต่อนักประดิษฐ์นะครับในการใช้ความสามารถของตนเนี่ยเพื่อสร้างเครื่องมือใหม่ๆที่ดียิ่งขึ้นสำหรับชุมชนและโลกโดยสรุป Free Speech เนี่ยคือเสรีภาพในการสื่อสารในการพูดนั่นเองนะครับ Privacy ครับประเด็นต่อมาคือ Privacy นะครับ Privacy คือความเป็นส่วนตัวนะฮะ เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยนะครับได้พัฒนาเสรีภาพของเรามากเลยนะครับแต่ก็ช่วยทำให้การความสามารถในการบุกรุกความเป็นส่วนตัวเนี่ยเกิดขึ้นใหม่ๆอีกด้วยนะครับกฎหมายในระดับชาติและระดับนานาชาติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับยังไม่ทันต่อความต้องการความเป็นส่วนตัวที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งมันมาพร้อมกับเทคโนโลยีดิจิตอลใหม่นี่แหละนะครับการเคารพในอิสระของบุคคลการพูดที่ไม่เปิดเผยหน้านะครับและสิทธิในการ คบหาสมาคมอย่างเสรีนะครับจะต้องสมดุลกับข้อกังวลที่ชอบด้วยกฎหมายนะเช่นการบังคับใช้กฎหมายซึ่ง EFF เนี่ยก็พยายามที่จะต่อสู้ในศาลแล้วก็รัฐสภาเพื่อรักษาสิทธิความเป็นส่วนตัวในโลกดิจิทัลแล้วก็ทำงานร่วมกับพันธมิตรที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยนะครับเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยนะครับช่วยให้เราเนี่ยสามารถติดต่อกับเพื่อนๆและครอบครัวได้อย่างสะดวกสบายแต่มันก็ทำให้รัฐบาลเนี่ยนะครับสามารถติดตามตำแหน่งของเราได้ง่ายขึ้นอีกด้วยประเด็นเรื่องของ creativity และก็ innovation นะครับความคิดสร้างสรรค์และก็นวัตกรรมนะครับในอนาคตของโลกของเราเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถในการเข้าถึงการใช้งานแล้วก็การสร้างเทคโนโลยีนะครับสื่อหรือผลประโยชน์ทางการเมืองบางอย่างเนี่ยนะครับไม่ควรจะมีข้อได้เปรียบทางเทคโนโลยีหรือกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมเหนือพวกเราที่เหลือนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่เจ้าของลิขสิทธิ์และก็สิทธิบัตรต่างๆการฟ้องร้องกลับเนี่ยนะครับ การฟ้องร้องกลับการสามารถใช้กฎหมายในทางที่ผิดนะครับเพื่อยับยั้งการใช้กฎหมายโดยชอบธรรมและการยับยั้งการแข่งขันนะครับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือว่า ISP เนี่ยนะครับสามารถให้ข้อได้เปรียบแก่บริษัทใหญ่ได้มากกว่าพวกบริษัทเล็กๆหรือพวกสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็สามารถที่จะยับยั้งตัวเลือกที่เราสามารถเลือกได้ในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญานะครับควรให้บริการแก่สาธารณชนได้ในหลากหลายวิธีนะครับ ลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับสร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจแก่ผู้แต่งและก็ศิลปินในการสร้างและแจกจ่ายผลงานที่แสดงออกถึงอารมณ์ใหม่ๆนะครับสิทธิบัตรเนี่ยได้ให้รางวัลแก่นักประดิษฐ์สำหรับการแบ่งปันสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆกับสาธารณะโดยอนุญาตให้ฝั่งธุรกิจเนี่ยนะครับสามารถที่จะผูกขาดได้อย่างชั่วคราวนะครับเพื่อแลกกับ การมีส่วนร่วมในองค์ความรู้สาธารณะนะครับ เครื่องหมายการค้าก็ช่วยปกป้องลูกค้านะครับโดยสนับสนุนให้บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถตรวจสอบได้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยตรงกับมาตรฐานนะฮะแล้วก็มีคุณภาพตามที่สาธารณชนเนี่ยได้คาดหวังนะครับ Transparency ครับ Transparency คืออะไรนะครับ การที่สามารถรู้ได้ว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังทำอะไรเนี่ยมักจะเป็นขั้นตอนแรกๆในการรับรองได้ว่ารัฐบาลนั้นๆเนี่ยได้เคารพเสรีภาพนะครับแล้วก็ความเป็นพลเมืองของตนนะครับความโปร่งใสเนี่ยมีความสำคัญเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างลับๆของรัฐบาลเนี่ยเพื่อการบังคับใช้กฎหมายและวัตถุประสงค์ด้านความมั่นคงของชาติ ตั้งแต่การติดตามตำแหน่งของโทรศัพท์มือถือของประชาชนนะฮะการใช้โดรนสอดส่องแล้วก็การตีความความลับของกฎหมายการเฝ้าระวังทางอิเล็กทรอนิกส์นะการใช้ข้อมูลทางไบโอเมตริกที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องมองว่ารัฐบาลเนี่ยก็มีความจำเป็นเนาะก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เพื่อความในประเด็นของความมั่นคงนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับรัฐบาลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากประชาชนนะฮะมีหน้าที่ดูแลแล้วก็ต้องให้การเคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วยนะเพราะฉะนั้นความโปร่งใสเนี่ยถึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับรัฐบาลเนี่ย จะต้องรับผิดชอบแล้วก็รักษาสิทธิดิจิทัลของประชาชน รวมไปถึงความเป็นอิสระในการใช้กฎหมายนะครับข้อมูลข่าวสารของรัฐบาลกลางและของรัฐนะการพิจารณาคดีต่างๆเพื่อให้กิจการของรัฐบาลเนี่ยมีความโปร่งใสอย่างแท้จริงและสามารถตรวจสอบได้นะครับ International นะครับ ความเป็นส่วนตัวเสรีภาพในการพูดแล้วก็อินเทอร์เน็ตแบบเปิดในสถานที่ระหว่างประเทศทั่วโลกนะนี่คือประเด็นในเรื่องของความเป็นสากลนะครับผู้ใช้เนี่ยควรจะมีความรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับผลกระทบของเทคโนโลยีที่มีต่อสิทธิมนุษยชน นักเทคโนโลยีเนี่ยควรจะได้รับการปกป้องจากการกดขี่ข่มเหงและการกักขังไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แล้วก็ต้องสร้างความมั่นใจได้ว่าเสียงของผู้ใช้เนี่ยจะถูกได้ยินในการกำหนดนโยบายในระดับโลกนะครับ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่เพียงแต่ได้รับผลกระทบจากกฎและนโยบายในประเทศของตัวเองเท่านั้นนะแต่ยังได้รับผลกระทบจากกฎและนโยบายที่เกิดขึ้นทั่วโลกอีกด้วยนั่นหมายความว่าความเป็นสากลเนี่ยคือสิ่งสำคัญ คุณอาจจะมีอิสระ คุณอาจจะมีเสรีภาพในที่หนึ่งแต่พอไปอีกที่หนึ่ง ถ้ากฎหมายแตกต่างกันประเด็นแตกต่างกัน สิ่งที่คุณเคยได้รับความคุ้มครอง มันอาจจะไม่ได้รับความคุ้มครองในที่นั้นอีกต่อไปนะครับ ผลกระทบจากกฎหมายนะแล้วก็นโยบายที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยลองดูตัวอย่างนะเช่น ประเด็นของสนธิสัญญาลิขสิทธิ์ที่พัฒนาโดยองค์การทรัพย์สิน ทางปัญญาโลกนะฮะหรือว่า WIPO เนี่ยนะครับ ประเด็นพวกนี้คือสิ่งที่ต้องพยายามทำให้เป็นสากลนะครับเราเคยได้รับการคุ้มครองในที่ใดนะฮะมันก็ควรจะได้รับการคุ้มครองในที่อื่นด้วยนะครับรวมไปถึงข้อตกลงทางการค้านะฮะเช่น ข้อตกลงหุ้นส่วนนะครับ Trans-Pacific หรือว่า TPP อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ EFF เนี่ยก็ให้ความสำคัญแล้วก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับสิทธิดิจิทัลเช่นกันนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับในประเด็นเกี่ยวกับสิทธิดิจิทัลของ EFF ที่ EFF สนใจเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ security นะครับความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็การขาดความปลอดภัยของคอมพิวเตอร์ ความปลอดภัยและการขาดความปลอดภัยนะฮะสิ่งนี้เป็นปัญหาพื้นฐานนะฮะที่มันจะสนับสนุนนะฮะว่าคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับควรทำหรือว่าไม่ควรทำอะไรบ้างนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันยังรวมอะไรได้บ้างครับ ความเป็นส่วนตัว ความเป็นส่วนตัวมันแน่นอนมันต้องโยงกับเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมครับการไม่เปิดเผยตัวตนนะครับ DRM คือความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลที่มีลิขสิทธิ์นะเช่นเราไป เปิดเพลงนะที่อยู่ในระบบสตรีมมิ่งหรือว่าเราไปฟังเพลงที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับ มันจะติด DRM นะซึ่ง DRM เนี่ยมันจะเป็นเทคนิคทางด้านซอฟต์แวร์ที่จะช่วยคุ้มครองไม่ให้เราสามารถดาวน์โหลดสิ่งที่เรา ซื้อมาหรือว่าฟังในสตรีมมิ่งเนี่ยเอาไปใช้กับแพลตฟอร์มอื่นๆได้ หรือว่าเอาดาวน์โหลดเพื่อเก็บไว้ใช้ในแอปพลิเคชันอื่นๆได้นะฮะการเซ็นเซอร์เงี้ยนะครับการเซ็นเซอร์มีการควบคุมอย่างไร ข้อความที่เราส่งหากันเนี่ยนะครับถูกคัดกรองหรือเปล่าอันไหนที่ผู้มีความเกี่ยวข้องผู้มีอำนาจเนี่ยไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับแล้วเขาทำการป้องกันไม่ให้เราส่งได้เนี่ยมีปัญหาตรงนี้ไหมนะครับ เรื่องของความเป็นกลางนะฮะของเครือข่ายนะครับ เรื่องพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ ว่าการที่เราจะเอาซอฟต์แวร์สมัยใหม่มาใช้ การเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของเทคโนโลยีเครือข่าย เรื่องของการใช้โปรโตคอลในการเข้ารหัสนะในปัจจุบันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่น เว็บไซต์ต่างๆ ที่เราใช้กันเนี่ยนะครับมันจะมีโปรโตคอลหลักที่เราจะใช้กันก็คือ HTTP แล้วก็ HTTPS นะครับ HTTPS เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Security ที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยแพลตฟอร์มต่างๆ รวมไปถึงเว็บเบราว์เซอร์หลาย ๆ แบรนด์อย่างเช่น Google Chrome นะหรือว่า Safari ของ Apple อย่างนี้นะครับ ก็พยายามที่จะชูในเรื่องของการรับรอง เว็บไซต์ที่ใช้โปรโตคอล HTTPS เป็นหลักนะฮะเพื่อที่ว่าทำให้มั่นใจได้ว่าเว็บไซต์หรือว่าเนื้อหาที่เราเข้าถึงเนี่ยจะมีความปลอดภัยสูงนะฮะรวมไปถึงการใช้โปรโตคอลอย่าง SSL นะครับในการทำธุรกรรมในการทำ transaction เช่นการทำการโอนเงิน การฝากเงินผ่านระบบออนไลน์ หรือว่าการซื้อขายของออนไลน์อย่างนี้เป็นต้น โอเคครับในเนื้อหานี้เราพูดถึงเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับสิทธิดิจิทัลของ EFF ไปแล้ว เนื้อหาในสไลด์หน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกันสำหรับสไลด์นี้ก็ขอบคุณมากครับ